สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะให้คุณได้รับชมรีวิวแบบเห็นหน้าผมเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมารีวิวมือถือที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี แต่เป็นสีใหม่นะครับ ชื่อว่า Silver Bright นะครับ มันเป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเงินเงินแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับความรู้สึกในการทดลองใช้งานมือถือเครื่องนี้กันดีกว่าครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้รีวิวมือถือ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ นั่นก็คือสีฟ้าแบบนี้นะครับ ลักษณะเนี่ยจะเหมือนกับสี Sky Blue ของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าก็ใกล้กับปีใหม่นะครับ เขาก็เลยส่งสีใหม่นี้เข้ามานะครับ ซึ่งสีใหม่นี้กับสีนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันแค่เรื่องของความเงางามเท่านั้นนะครับ แน่นอนครับว่ารายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ยู เอส บี Type C มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ก็ยังคงมีเหมือนกัน และที่สำคัญหน้าจอของมันก็เป็นหน้าจอที่ใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับ อันนี้ผมเปิดเฉพาะเครื่องที่เป็น Silver Bright นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นนะในภาพรวมสามารถไปดูได้ที่รีวิวของ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี ที่ด้านบนได้เลยนะครับ ผมได้แปะลิงก์เอาไว้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าพอมันเป็นสี Silver Bright ความรู้สึกในการสัมผัสและก็การจับนั้นนะแตกต่างกันกับตัวปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งปกตินั้นก็จะมีสีนะครับ เป็นสีฟ้าและอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะครับ ให้เลือก ซึ่งวัสดุนั้นนะจะเป็นแบบด้านนะครับ ผิวเนี่ยจะไม่ได้มีเรื่องของความเงางามอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าอยากได้เงางามเนี่ยจะต้องไปอุดหนุนรุ่น สี่ จี แต่สำหรับตัวของ Silver Bright นะครับ นี่ครับ โอ้โห แค่แตะนิดๆก็มีรอยนิ้วมือแล้วอะคือสีของมันสวยนะครับ เป็นแบบกระจกดูดีเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องของลายนิ้วมือนะครับ แต่ว่าถ้ามองถึงเรื่องของ texture การสัมผัสด้านข้างนะครับ ซึ่งด้านข้างนั้นก็เป็นสีเงินแบบ โอ้โห เกือบเกือบจะเป็นโครเมียมแล้วอะผมคิดว่าการที่มันเป็นสีแบบนี้ช่วยทำให้เครื่องนั้นน่ะดูสว่างมากขึ้น แล้วก็ bright สดใสมากขึ้นนะครับ ก็สดใสตามพรีเซนเตอร์นะครับ จาก โฟร์ Eve นะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกับเรื่องของสีสันจริงๆ แล้วทีนี้กล้องนะครับ มันก็ยังคงใช้กล้องความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ในตัวหลักเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในรอบนี้ เราไม่ได้ให้คุณดูรูปแบบของการรีวิวกล้องเดิมแน่นอน เราได้ไปถ่ายงานงานหนึ่งมาก็คือ Bangkok Motor Expo มา แล้วผสมผสานกับสิ่งที่ผมได้ถ่ายในปกตินะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ภาพรวมที่ออกมานั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะบรรยายด้วย พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย สำหรับภาพในรอบนี้นะครับ เราไม่ได้เน้นเรื่องของการซูมหรือการทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเราก็เลยพาคุณไปรับชมกับบรรยากาศที่งาน Motor Expo นะครับ ที่เราไปเก็บภาพมานะครับ ด้วย Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม นะครับ ห้าจี ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ โดยเอาเครื่องที่เป็นสี Silver Bright ไปเก็บนะครับ ซึ่งรายละเอียดของภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่มีราคาไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก แต่ก็ยังเก็บภาพออกมานะครับ ค่อนข้างจะคมชัดและคมกริบอยู่ แต่ว่าในเรื่องของการถ่ายนั้นอาจจะต้องมีความนิ่งอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้ากดว่า ไม่นิ่งนะครับ ก็คือเดินไปถ่ายไป แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้เล็งมาในภาคนั้นอาจจะมีการสั่นเกิดขึ้นได้ แล้วก็แน่นอนครับว่าโหมดที่เราเลือกใช้นะครับ ก็เป็น auto บางทีก็จะเป็น portrait เช่นภาพนี้นะครับ ภาพพิตตี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับรายละเอียดต่างๆ ภาพรวมนั้นถือว่า Samsung นั้นก็เก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะครับ ก็คือเหมาะกับการที่ใช้งานทั่วไปแล้วก็ถ่ายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าทีนี้เราใช้นี่เลนส์เป็นเลนส์หลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยในภาพต่างๆที่ออกมาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ การเก็บรายละเอียดสีถือว่าดีใช้ได้นะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงิน แล้วรวมไปถึงการเข้าใกล้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดอย่างเช่นธงสวีเดนชัดเจนมาก แล้วก็รวมไปถึง ตัวของการถ่ายละลายหลังอะไรเงี้ย การถ่ายกลางคืนก็ทำได้ดี ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่า สำหรับ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ สี Silver Bright ภาพรวมการถ่ายวิดีโอนะครับคันนี้ก็ให้คุณดูนะครับว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัว Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ปกติ แต่ว่านอกจากนั้นครับว่า Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ปกตินั้นก็ยังคงถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็มีการเก็บรายละเอียดภาพที่ดี แต่ว่าไม่ได้ให้ระบบกันสั่นมา แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมุมมองที่กว้างมากพอสมควรครับ ส่วนวิดีโอนะครับในที่แสงน้อยของ Samsung Galaxy A ยี่สิบสาม ห้า จี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เรียกว่าไม่ได้แตกต่างจากตัวของสีปกติแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นสีแค่ Silver Bright ที่มีความพิเศษเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ เรียกได้ว่าผ่านไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็แน่นอนครับ อึดถึกทนมันคือสโลแกนของรุ่นนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเล่นเกมได้ค่อนข้างรวดเร็วอยู่นะครับ โดยตอนนี้ผมได้ใช้งานมือถือเครื่องนี้จริงนะ แล้วก็วันนี้เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับ ตอนนี้ผมใช้งานเปิดหน้าจอแค่ สามสิบแปด นาที แบตเตอรี่เหลือบานเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไป ในวันที่เราใช้งานหนักที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราทดลองใช้กับโปรแกรมชื่อว่า อ่า พี ซี Mark นะครับ มันเปิดหน้าจออยู่ประมาณช่วง แปด ชั่วโมง สิบเก้า นาทีนะครับ แบตเตอรี่เหลือประมาณ สิบแปด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าอึดอยู่นะครับสำหรับมือถือตัวนี้ ถ้าใครคาดหวังเรื่องของความแรง อยากเล่นเกมได้ทุกเกมอะไรอย่างเงี้ย มือถือตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับราคาของมัน แม้ว่าสีทั้งคู่จะแตกต่างกันเรื่อง material วัสดุอะไรต่างๆ แต่ราคาเท่ากันทั้งคู่นะครับ คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ก็สามารถที่จะไปจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Samsung ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ เจ็ด เนี่ยที่คลิปได้ออนนะครับ ก็คือวันที่เปิดขายครั้งแรกนั่นเองครับ ก็สามารถที่จะไปจับจองแล้วก็ดูตัวจริงได้ที่ตัวแทนของ Samsung ได้นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นแกดเจิตและเรื่องราวใดนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ หากคุณชอบ ในการรีวิวแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเอ้ยในรอบหน้าเนี่ยอยากให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าอยากให้สลับกันระหว่างตัวของโหมดกล้องปกติกับโหมดนี้นะครับ แต่ว่าพูดเลยนะครับว่าที่เป็นโหมดนี้ได้ก็เพราะว่าผมได้รีวิวเจ้า เอ ยี่สิบสาม ห้า จี ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องมันเหมือนกันต่างกันที่แค่ body สีที่เราอยากจะ present ว่าเฮ้ยสีอ่ะเมื่อเทียบกับรุ่นปกติเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่ ฉะนั้นก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับว่าคุณชอบสี ที่เป็นสีปกติแบบนี้ด้าน แต่ว่าแบบเอ้ยดูก็คูลดีนะ แล้วก็สีก็เหมือนกับเรือธง หรือจะสีใหม่แปลกใหม่ ล้ำแบบมิเลเนียม แล้วก็แน่นอนครับว่าสีแบบนี้เนี่ย เรียกได้ว่าหายไปนานมากนะครับสำหรับมือถือ ซัมซุง เมื่อก่อนเนี้ยเขามีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Note สิบ และ Note สิบ Plus นั่นเอง ตอนนี้สีนี้กลับมาแล้วใครที่ชอบแบบว่าเป็นลุ้งๆแบบนี้เนี่ย ผมว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ ยาวเพียงพอแล้วก็ประมาณเกือบ หกเจ็ด นาทีและรวมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ